เขาว่ากันว่านี่คือ beyblade ที่หมุนนานที่สุดในตอนนี้ beyblade สำหรับมือใหม่ ที่ต้องมีติดตัวไว้เบเบลด สวัสดีครับผม DukDuiSKATER วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว Beyblade X ของแท้จากทาคาราโทมี่ นั่นก็คือ WizardRod หรือ WizardRod นั่นเอง เบย์เบลดที่ Blader มือใหม่ต้องมีติดไว้ใน deck เห็นน้องๆหลายคนแนะนำว่านะเล่นใหม่นะคุณมี WizardRod เอาไว้จริงๆเจ้า WizardRod เนี่ยมันก็ออกมานานแล้วนะปีที่แล้วเนาะเห็นคนรีวิวไปเยอะแยะแล้วแต่ว่านะเพิ่งจะเข้าวงการเบย์เบลดมาไงยังไม่มีก็เลยซื้อมาเจ้าเบย์เบลดตัวนี้นะสั่งมาจากเกาหลีพิเศษคือนี่มันเป็น ภาษาเกาหลีด้วยว่ะ <laughs> ดูเด็ ตอนแรกคิดของปลอมว่ะอ๋อไม่ใช่ของปลอมของจริงเขาควรมีส่งไปทางโซนเอเชียนะมันก็จะเป็นแบบนี้นี่นะ WizardRod ให้เราแกะดูกัน ของแท้นะครับจะมีตานี่ทาคาระโทมี่นะฮะ Beyblade X กล่องนี่เป็นภาษาเกาหลีนะเพราะว่าน้าสั่งมาจากเกาหลีนี่ WizardRod ข้างๆก็มีบาร์โค้ด UX 03อ่ะ แกะเลยแกะเลย แล้ว เอาวางไว้ก่อน นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ มันก็ติดกับเทปมาด้วยอ่ะ ฉีกออกมาแล้วปึ๊บ ในกล่องก็จะมีอย่างนี้ นะ น้องๆมือใหม่เหมือนน้าเนี่ยก็จะมี ตัวเบส ratchet แล้วก็บิดแล้วก็การ์ด มาให้อย่างนี้ทิ้งไป กล่องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราแกะประกอบกันเลยนะฮะ ก็นี่คือ WizardRod ของแท้หรือ WizardRod นะฮะที่น้องๆเรียกกัน <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้นะตัวนี้มันจะเป็นโอ เป็นแฉกเยอะมากเลยแล้วก็มีน็อตอย่างนี้เนาะนี่น็อตของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ratchet 570นะครับนี่ ของแท้มันจะเป็น น็อตแฉกแบบเนี้ยแปลกๆนะครับแล้วก็จะมีพิมพ์ว่า ทาคาระโทมี่มั้งใช่ไหมใช่ดิมีพิมพ์นะของแท้ นี่นะของปลอมมันจะไม่มีนะครับข้างหน้าเบสมันก็จะมีเขียนว่า Beyblade X ด้วย บิดเป็นบิด DB บิดบอลเนี่ย ทำไมมันมีเป็นเหมือนพวงมาลัยวะอันนี้มันหมุนไม่ได้ เดี๋ยวเราประกอบกันดู มองผ่านกล้องนี่ประกอบยากว่าเฮ้ยมองไม่เห็นว่ะ เจเดอร์ เข้าไปแล้ว JSK นี่เข้าแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้น้องๆ WizardRod หรือ WizardRod ตัวหมุนนาน สาย stamina มือใหม่ต้องมี ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเขาจะหมุนได้นานขนาดไหนกันนะจ๊ะ เอาละครับเดี๋ยวเราทำการจับเวลาดูว่าเจ้า WizardRod มันจะหมุนนานหมุนทนหมุนอึด สมกับเป็น สมกับเป็นสาย stamina ที่เราควรจะมีไหมเอานะครับ 3 2 1 go shoot เริ่มจับเวลาแล้วนะน้องๆดูว่าจะหมุนกี่นาที นานมากนี่เดินไปซื้อกับข้าวก่อนก็ได้นะแล้วก็ค่อยกลับมา โอ้20 วิ
ใครบอกว่า2 นาทีครึ่ง
หมุนอยู่ เดี๋ยวเราจะเร่ง speed ไปนะน้องหรือจะปล่อยอย่างนี้ไปดูว่ามันจะนานขนาดไหนนะฮะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวน้าจะไปผัดกะเพราแล้วก็ไปทอดไข่ดาวแล้วก็ เตรียมข้าวมากินนะครับก่อนเลยนะครับ <laughs> นั่นก็นานไป หมุนอยู่ประมาณ2 วัน นี่ไม่เร่ง speed เลยนะหรือไม่ slow ด้วยก็คือหมุน ต่อเนื่อง ยาวๆไป นี่ดู นานโหนานนานจริงว่ะ นานว่ะตอนนี้ผ่านไป1 นาทีกว่าแล้วน้องๆยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด คือถ้ามีในสนามเนี่ยถ้าไม่โดนตีออกก็แปลว่าได้แน่นอน1 แต้มครับ จาก spin finish แน่นอนเพราะฉะนั้นนะก็จะมีติดไว้เผื่อฉุกเฉินก็จะพกไปนะครับ โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องอะครับ นานไหม นานอยู่ น้องๆที่ดูอยู่อาจจะหลับได้ ไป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 อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด อันนี้นะชูดไม่ได้แบบเต็มแรงด้วยนะชูดแบบ แรงทั่วไปปกตินะครับสายชูดเป็นแบบนี้ด้วยสายชูดธรรมดา ชุดสาย นี่ดูสายยาวมาไม่รู้ว่ะ ยาวแต่มั้งซื้อมาเขาบอกยาวกูก็ว่ายาว <laughs> ตอนนี้ผ่านไป2 นาทีแล้วครับ2 นาที1 วิ2 นาที2 วิยังไม่หยุดหมุนน่ะ ยังไม่หยุดหมุนเลยอ่ะ
ประมาณ 2 นาที30
ดู ถ้าชุดแรงกว่านี้มันอาจจะมีการสวิงเหวี่ยงไปเข้า Extreme Line ครับ อันนี้ก็คือชุดตรงๆเลยชุดลงไปตรงกลางตรงๆให้มันแบบ นิ่งๆเลยน้องโอ้เอาเรื่องอ่ะ 2 นาที 27 วิจุด14นะฮะน้องๆก็สถิติที่เขาหมุนกันวัดกันก็อยู่ประมาณ2นาที30 วินะครับก็ราวๆนี้ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับอันนี้อยู่ที่แรงชูดของแต่ละคนด้วยอันนี้นะชูด คือไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะนะครับคือดึงปกติทั่วไปนะครับก็หมุนนานถือว่าโอ้โหหมุนนานมากว่ะแจ่มมากว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้ามาปะทะกับ Sharkscale ใครจะอยู่ใครจะไปนะฮะเดี๋ยวลองดูเราจะทำการปะทะกันนะครับระหว่าง WizardRod กับ Sharkscale ตัวตึงสายโจมตีตอนนี้ WizardRod สาย stamina ดูนะครับว่าจะสามารถทนทานการโจมตีของ Sharkscale ได้ไหมเอาละครับเจอกัน 3 2 1 go shoot เอโตเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ นะครับ นี่เป็นไง1แมตช์ถ้าสายโจมตีไม่ออกนะครับเราก็ได้ spin finish 3 2 1 go shoot เรียบร้อยโอ้โห เยสเค <laughs> Sharkscale แม่งโหดจริงว่ะ เอาล่ะตาสุดท้ายนะน้องๆเมื่อกี้ burst finish ไป Sharkscale แม่งเอาเรื่องว่ะ 3 2 1 go shoot เรียบร้อยโอ้โห วิซาดรอดมึงตก QC ปะวะ <laughs> burst กระจายเลยโดไอ้ Sharkscale แม่งโหดจริงโหดจัดนี่นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า WizardRod test ไปแล้วนะครับเป็น beyblade สาย stamina ที่หมุนนานมากนะน้องๆหมุนถึงประมาณ2นาที2นาทีกว่าๆ2นาที27ถึง2นาที30วินะฮะ Blader มือใหม่ควรจะมีติดไว้เพราะว่าเอาไว้เป็นกระสอบทรายไว้ซ้อมนะครับหรือจะพกไปแข่ง T on T ใน deck ของเราก็ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้อุ่นใจขึ้นเรื่อง stamina หมุนนานเนี่ยถ้าเกิดเขาตีเราไม่ออกเราก็จะได้1แต้มแน่นอนนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ลองกับฉลามจอมโหด Sharkscale ก็เรียบร้อย burst finish ไป2รอบแตก <laughs> แตกยับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆมารีวิวเจ้า WizardRod เพราะน้าเพิ่งมีเป็นเบเบดสำหรับมือใหม่มือเริ่มต้นก็ใครมี combo อะไรแนะนำสำหรับเจ้า WizardRod ไงให้มันหมุนนานขึ้นอึดขึ้นต้องเปลี่ยน ratchet ไหมต้องเปลี่ยน bit ไหมก็แนะนำ บอกน้าได้ในคอมเมนต์นะครับน้าจะได้ไปทำไปปรับปรุงตามหรือน้องๆอยากให้น้ารีวิวอะไร ของแท้ของปลอมตัวไหนอะไรยังไงก็แนะนำบอกน้าได้นะครับในคอมเมนต์แนะนำน้าได้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้า DukDuiSKATER ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย WizardRod ฉันเลือกได้ ไปเลยเฮ้ Sharkscale แม่งโหดจริง